สวัสดีทุกท่าน
ให้พระเจ้าขอพรหน่อยดิเย้เย้ขอพรหน่อยขอพรหน่อย
ไอ้นี่ก็ขอพออยู่ได้ สวัสดีทุกท่านตอนนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft นะครับโอ้ย เดี๋ยวก็ตายแล้ว เดี๋ยวอ้าวนั่นไงนั่นไง นั่นไง เครื่องเลวอีกแล้ว
เร็วเลยเร็วทำไม
เปิดมันยังไงไม่รู้อ่ะก็ เปิด hardcore อยู่ดีแม่งมันกลายมันไม่เปิดเลยดิ
เครื่องกาก
นั่นไงนั่นไงด่ากูซะงั้น งั้นก็ไปขอทำภารกิจส่วนตัว โอ้ยขี้เกียจใส่หมวกดีกว่า กองมา
ทำไมไม่มีเหมืองเลยวะ
ก็เหมือนอยู่ข้างบ้านไง ไม่เห็นเด็ก เหมือนอยู่ข้างบ้านเอง นี่เจ้าตาถั่วหรือ
ไม่หัว ตาดีตาย
เดี๋ยวขอทุบดินนี่ออกก่อน เกะกะ
เป็นที่หลบภัยเอ๊ะเจอโคเจอโค
โอเคชาโคมา
ชาบ้านมึงดิโคเว้ย ถ้าชาโคต้องเอาไปเผา
เหรอ โอเคครับผมก็จะคราฟที่ขุดหินไว้
อย่ามาโดนะอย่ามาโด
สองอันดาบอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปตัดมา เฮ้ยขอชาโคหน่อยดิ
ไม่ใช่ชาโคก็บอกว่าโคไง
ไปละโค
เจอ
เดี๋ยวอะไรเพื่อน
ถ่านหิน
งกมากกูได้แค่สองก้อน
อะไรวะอย่าไปแย่งดิ เอาขึ้นไม่ได้ โดย บอกให้นะครับว่าผมนี่ขี้รักครับ
นั่นไงรักไปหมดเลย เฮ้ย
เจ๊กะ
เอ็งแหละเกะกะค่ะ
เจออะไรบอกเลย
ไปเจอแต่ถ่านหินแหละ
ไม่ใช่ถ่านหินหินตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่ขุดให้หมดวะ
ไม่เห็นเนี่ยมันมืด
มืดจะที่ไหน
จริงด้วยลืมเปิดแสง นั่นไง อย่างนี้เลย สว่างจ้า
หมดละ
เรียหมด เจ้าได้โคกี่อัน
หนึ่ง
โกหก
เรื่อง โอ้โหแล้ว
นั่นไงเยอะกว่าข้าตั้งเยอะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้11
ทำบ้านก่อนก็แล้วกันนะ
เอาเลย
ว่าเขาขุดให้ที่ขุดมันพังไปเลย
เดี๋ยวเหลือไว้สัก3ก้อน ใส่ตรงนี้ไว้ เนื้อเผาแม่ง
เนื้อเราไม่มี เอาเนื้อเราเปล่าใช่เปล่าเนื้อวัวเนื้อวัว
ข้ามีแต่เนื้อหมู
อย่าฆ่าไก่ จะทำฟาร์ม
โธ่เซ็งเลย
สิ่งเป็ด ฆ่าแกะได้แต่อย่าฆ่าไก่นะวะถ้าฆ่าจะถูกประหาร เจ้าจะถูกประหาร
เออเจ้าลองไป เจ้าก็ไปฆ่าวัวสิ
ขอเนื้อ
เออ
ไม่มี ตอนนี้
เดี๋ยว
ปลอ ปลอคือว่าอะไร
มีเหมืองปะเนี่ย เออไม่มีเหมืองเลย โอ้เย่ที่นี่ไม่ใช่เหมืองนั่นไง ครับนั่นไงอ๋อ เย่ใกล้ๆบ้านก็มี โอ้เย่ ทาน
คุณครับคุณมาดูที่หน้าบ้านผมนี่นะครับ ครับคุณมาดูนี่ครับ
อะไรครับ
ก็คุณก็เดินมาสิครับ
เดินไปทำไมครับ
คุณเดินมาดูผมนี่ครับ
ไม่แล้วครับขอบาย
ที่หน้าบ้านเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำให้
ไม่แล้วครับท่านผมขอบายดีกว่า
ว่าให้คนมาดูสิ คืออะไร
<laughs> ไม่แล้วครับเวลไอ้
อะไรค่ะ
ครีปเปอร์แน่นอนเลยซีอย่างนี้
ใช่คลิปเปิด
เดี๋ยวมารับข้าหน่อย
กำลังจะไฟกับบิ๊กหมูอยู่เนี่ย บิ๊กฟูดบิ๊กฟูดบิ๊กฟูด บิ๊กฟูดบิ๊กฟูด แป๊ะสอยสอยสอยกลางแตกเลยมา เฮ้ย เหมืองว่ะนู่นอะ
เจ้าอย่าเอาของของข้านะ
ไม่ได้เอาไม่ได้ไป จะขับไปลัก
นั่นไง
ไม่ได้เอาแค่มาดู
บ่ต้องมาดูเลยไปไกลเลย
มายัง
มาแล้ว นั่นไงแปลว่าไปดูมาเรียบร้อย
แป๊บนึง แป๊บนึงนะแล้วก่อนจะกลายบ้านต้องมาดูนี่อะไรสักอย่าง
ได้ของ
ให้ทุกคนมาดู จะให้เต็มตา
เอ้ยเก็บเลยเก็บเลย เราให้ดูอะไร
แป๊บนึงดิ มายัง
มาแล้ว ขอถามแล้วให้ดูอะไร
แป๊บนึงนะ มันไม่ได้อะ
อะไร อะไร
รอปอกำ
เฮ้ย มันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ เฮ้ย ไอ้ชั่ว
<laughs> คิดว่าอะไรอ่ะ คิดว่าอะไร
มันเจ็บนะเว้ย สงสารมันจะไปทำ โอ้โห ดูดิ กระจัดกระจาย
ยังกับของในบ้านไอ้เมืองที่ใช้
เอาบัฟ บัฟ ติดบัฟอีก เออเกิดการอะไร ไม่เข้าใจเลยกำลังเก็บของอยู่ดี creeper มันระเบิดใส่อย่างนี้ไม่น่ารักเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าห้ามกูอย่าห้ามกู
ตายเฮ้ย skeleton ยิงเพื่อน โอ้ no
เข้าบ้านไม่ได้อะ ขาบเรียบร้อย
ใครอะไรวะ เจ้าตาย
ตายได้ไง แป๊ะแป๊ะโอ้โหครับปั๊มอย่างง่ายได้
มันตายแล้วใช่ไหม
ยัง ตายแล้วเข้ามา เจอ
โอ้โห กูเข้าบ้านเลย ขออาศัยในบ้านแป๊บ
สัตว์
เอื้อ
ป้ามเรียบร้อย <laughs> บ้านเจ๊ง
อุ้ย แล้วโอ้พ่อมด โอ้ นึกว่าอะไรเนี่ย
บ้านพังเลย
พ่อมดยิง ขุดดินอยู่กันละ
จังหวะนี้ แม่ง creeper เยอะชิบหาย creeper ระเบิดเนี่ยสู้ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้ผมเผลอไปสู้กับมันอ่ะ
เจ้าไม่น่าเผลอไปสู้เลย แดกเนื้อซอมบี้ เจ้ารีบกลับบ้านเถอะข้าอาศัยอยู่ในถ้ำรอ รีเจนเลือดเยอะๆก่อน ใช้ potion เลย potion เลยดีไหมเนี่ย ค่าได้ของเจ้าด้วย ดาบกระดูกประตู2อัน แล้วก็ดาบอีกเล่มหนึ่งแล้วก็ ได้มาน้อยเดียวอะได้ประมาณ
เดี๋ยวแบบนั้นแหละแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
แดก potion
หิวเลือด
โอ้ยคึกไม่มีมีเนื้ออยู่ regen
นี่ผมมีข้อควายก่อนนะครับ
creep อีกแล้วเหรอ นั่นไงตายอีกแล้วเพื่อนเรา
เอ้คลิป
เจอ creeper ระเบิด
เจอเอนเดอร์แมวอ่ะ
creeper คือวายร้าย อีกแล้ว creeper โอ้ตายเฮ้ย ตอนนี้คือศัตรูของ บรรพชนคือ creeper นะครับ
พูดของผม
เอื้อ
อะไร
เหมือนกัน creeper ระเบิดใส่ไง
เอนเดอร์แมวอีกละ
เอ้ย วาซาบิ ไม่มองตา ตามองตาตอนนี้จะไปทางไหน แล้วบ้านเราไปทางไหนนำดิ
ตรงไปเลย
อีกแล้วเหรอ creeper จัง
คือเราโดนอะไรวะ
เฮ้ยผิดทางไอ้บ้า
ต้องหาสเกลก่อน
ทาง
ไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรมีหาเอ็นเดอร์แมว
เราไปผิดทางอะดิ
ก็ไปดิไปทางไหนของแก ก็ไปดูอ๋อมันจะมีอย่างนี้เลย มีแต่หลุมว่ะ ขอเนี่ย
เจ้าถึงไอ้น้ำแล้วดิ ข้าจำต้นไม้นี้ได้
ผมจำไอ้เกลนั้นได้ แต่ผมเกลียดไอ้นี่
อะไรหรือท่าน
ผมน่าจะรู้นะ creeper
เพื่อข้ารู้สึกสุขมากเลยตอนนี้ อย่าบอกนะว่า creeper เยอะเกินไปเนี่ย
อยู่ไหนวะ เราเจอมึงละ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  เจอมึงละเจอมึงละ
เครื่องแรก
เจอมึงละไอ้สัส
skeleton ยิงตายเอื้อแหลกเลย
ผมไปกันเลยผมไม่จะไปหา
ผมว่าที่ตุกนี่เพราะ ตายเยอะเกิน
อยู่ไหนวะไอ้สเกลแกอยู่ไหนกูจะแก้แก จะฆ่าแก
เก็บของทุกอย่างที่เห็น และก็ ขอ วางตัว เยี่ยม เยี่ยมนะเอ้ย
อยู่ไหนวะไอ้ตัวเกลเนี่ย
เห็นหน้าเรา <laughs> จะตัดคลิปยังไม่ได้ ตัดคลิปก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย หมวกทอง เกือบแตกแล้ว โดนครีปเปอร์2รอบ
ถ้าฆ่าไอ้ตัวนี้ได้ผมกลับหน่อย อยู่ไหนวะ ผมยังไม่เลิกเวลากับไอ้ตัวนี้
เหรอ
มันอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นเลย
ผมเองก็ไม่เลิกไม่ลาเหมือนกันนะครับ วิ่งแล้วเกิน วิ่งแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือไม่ ครีปเปอร์
ผมโดนไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวผมจะทีพีไปหาคนที่ไหนเนี่ย
มันจะพีพีได้เลยเนี่ย ไม่ใช่เซิร์ฟใหญ่นะ งั้นก็ขอตัดคลิปจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แม่งเอ้ย น่ากลัวชะมัดเลย ครีปเปอร์เยอะ บายโว้ย บาย